ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่มีข่าวด่วนมาบอกเลยนะครับเพราะว่าข่าวด่วนวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นของฟรีทั้งหมดนะครับกลัวทุกคนไปรับของฟรีไม่ทันนะครับเพราะว่ามันสามารถรับได้ทั้งในเกมรับได้ทั้งในชีวิตจริงเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับในคลิปนี้ก็จะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและพี่อยากบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษเลยนะครับเนาะที่แบบว่านานๆที่กิจกรรมแบบนี้ที่ Free Fire จะจัดขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหญ่มากๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมโคตรจะดีเลยนะครับเพราะว่าทุกคนสามารถร่วมเล่นสนุกได้ทั้งชีวิตจริงและในเกมเลยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆอยากได้ในส่วนของแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากพี่ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนมาก็คือกิจกรรมนะครับ Free Fire Thailand ได้ประกาศลงแล้วนะครับสงครามนินจานะครับก็คือจะเปิดให้ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันเสาร์กับวันที่สองวันเท่านั้นนะครับก็มีการรับไอเทมนะครับก็คือแบบว่า Exclusive นะครับเนาะเพียบเลยในงานศึกสงครามนินจานะครับจะจัดขึ้นเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดนะครับทุกคนก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ชีวิตจริงนะครับเนาะและจะจัดขึ้นนะครับเนาะก็คือชั้นแปดเข้างานฟรีนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าได้ผ่านไปเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าชอบเล่นแบบว่าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่แล้วนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปในงานได้เลยแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ศึกสงครามนินจานะครับเนาะก็คือ จะมีการแบบว่าเข้ามาก่อนนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาก่อน สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็คือแบบว่าจะได้รับของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดแสงอุษาแบบฟรีๆนะครับก็จะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดนักแข่ง Free Fire World Series สีทองฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดฝั่งนี้นะครับเป็นสีม่วงนะครับเป็นชุดโยมทูตสีม่วงนะครับก็ได้ฟรีนะครับเนาะและก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับท่าทางนะครับหน้ากากก็มีนะครับทุกคนก็คือจะแบ่งเป็นวันในการเข้าเกมนะครับทุกคนมามาดูดีกว่านะครับว่ากติกาการรับของฟรีมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือกติกาการรับของฟรีนะครับก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับสะสมหลังเข้าร่วม boost นะครับก็คือแบบว่าหลังเข้าร่วม boost กิจกรรมนะครับก็คือใน แบบว่าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดนะครับจะมีบูธกิจกรรมนะครับให้เราไปเล่นนะครับก็จะได้สะสมนะครับทุกคนก็คือจะมีโหมดให้เราเล่นนะครับเราก็จะได้สะสมโหมดต่างๆไปนะครับและของที่เราจะสามารถแลกได้นะครับเมื่อเราสะสมสแตมป์ได้แล้วนะครับก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับ skin รถถาวรนะครับทุกคนแล้วก็ skin ปืนที่แบบว่าโคตรจะแรงนะครับไม่มีขายด้วยนะครับที่แน่กว่านั้นก็คือจะมีทางด้านของชุดแสงอุษานะครับที่แบบว่าไม่มีขายแน่นอนนะครับก็จะมีการแบบว่าเข้าไปในแบบว่าสแตมหรือว่าเอาสแตมมาแลกได้ฟรีสำหรับชุดแสงอุษานะครับทุกคนและที่สำคัญก็คือ ถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้รับไปเลยนะครับในสองท่าทางนะครับแล้วก็มากับเพื่อนสี่คนนะครับถ้าคนไหนเหงาไปคนเดียวนะครับก็คือแบบว่าไม่มีเพื่อนไปด้วยนะครับก็อดไปเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเพื่อนเยอะนะครับและไปด้วยกันสี่คนนะครับเนาะก็คือไปด้วยกันสี่คนนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของนี่เลยนะครับแต่ต้องอยู่ clan เดียวกันด้วยนะครับเนาะก็คือรับไปเลยในส่วนของกางเกงนะครับก็เป็นไอเทมในเกมนะครับก็เป็นกางเกงช้างหรือว่ากางเกงตัวหมูนะครับทุกคนก็เป็นสีชมพูประมาณนี้นะครับก็เป็นกางเกงหมูแฮมสเตอร์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหลายๆคนนะครับก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายนะครับสามารถรับได้แค่ในงานเท่านั้นนะครับทุกคนก็แค่ไปสี่คนแล้วก็เอาทั้งสี่คนเรานะครับไปหาทีมงานได้เลยนะครับแล้วก็ไปแลกได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมน่าเล่นมากนะครับเนาะก็คือกติกาง่ายด้วยนะครับแค่อยู่แค่เดียวกันไปสี่คนนะครับแค่นี้ก็รับไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือร่วมเชียร์นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเขตการแข่งขันในรอบที่กำหนดนะครับทุกคนก็คืออันนี้เราสามารถรับได้ในชีวิตจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสื้อนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของชุดนะครับก็คือโคตรเท่นะครับน้องก็สามารถรับได้ในชีวิตจริงนะครับทุกคนแล้วก็มีถุงกระเป๋าด้วยที่เราสามารถรับได้ในชีวิตจริงนะครับและไอเทมในเกมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแค่เราร่วมเชียร์นะครับแล้วก็จะมีพักเบรกเล่นกิจกรรมเพื่อรับในส่วนของชุดต่างๆเยอะแยะมากมายในชีวิตจริงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าอันนี้นะครับก็สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือความไวเป็นของปีศาจนะครับอันนี้นะครับก็คือแบบว่าแย่งซีนกดเข้าร่วมการแข่งขันทีมงานจะช่างใครทันรับฟรีไปเลยนะครับก็คือแบบว่าอันนี้นะครับเป็นการกดเข้าร่วมนะครับก็คือทีมงานจะสร้างห้องมาแต่ถ้าคนไหนเข้าทันนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับแต่ก็จะมีการแข่งขันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเพื่อเป็นสีสันในงานนะครับแต่ก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราสามารถรับได้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากทรงผมท่าเต้นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหน้ากากเยอะแยะมากมายนะครับแผ่นเสียงอีกด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมี skin เปิดเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนที่เราจะได้ถาวรนะครับก็ถือว่าเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับน้องก็ถือว่ากติกาง่ายมากๆนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับน้องก็คือผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ airdrop นะครับหล่นทับนะครับก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับก็คืออันนี้เป็นกิจกรรมแย่งนะครับก็คือแบบว่าอันนี้เป็น airdrop นะครับก็คือ airdrop ในเกมเราจะได้ของเยอะนะครับน้องแค่คนเดียวนะครับก็เหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับถ้าคนไหนที่โดนสุ่มนะครับก่อนจะจบงานนะครับก็คือแบบว่า จะจบงานนะครับเนาะถ้าโดน airdrop หล่นทับหรือว่าเข้าสู่ ไอ ดี โดนนะครับก็จะได้รับทั้งหมดไปเลยนะครับทุกคนเกี่ยวกับงานนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรวมถึงชุดแสงอุตสาด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน่าเล่นมากนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อรับท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและสุดท้ายนี้นะครับทุกคนก็คือถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์นะครับในสองโพสต์ Garena Free Fire นะครับทุกคนก็จะได้ไปเลยในส่วนของท่าทางตัวนี้นะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์คลิปพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ากดไลค์กดแชร์คลิปพี่ก็จะได้ในส่วนของเพจไปฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับกิจกรรมน่าเล่นมากๆนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นข่าวด่วนล่าสุดนะครับที่พี่มาบอกเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับทุกคนก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมคร่าวๆทั้งหมดนะครับที่แบบว่ามีอยู่ในงานหรือว่ามีในบูธต่างๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมจากพี่แล้วกันนะครับทุกๆการติดตามก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเพจด้วยนะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย